<laughs> ครับกราบนมัสการปู่นะครับผม
อ้าว
ครับเป็นแนวทางนะปู่เนาะ
กราบนมัสการค่ะปู่
แนวทางมีเข้ามีหลุด
เจริญพร
ครับ
นะครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
อืม
มาเข้าขันน้ำมนต์นะปู่เนาะ
อืมมา มาเข้าขันน้ำมนต์อ่า
อืม โอ้เลขขันน้ำมนต์เขาเต็มเต็มเนาะปู่
เข้าเต็มเต็มเลยอ่า
ห้าสองเจ็ด
อ่าสองเกียรแต่
อืม
ครับ
ว่ากันได้เอาโทรศัพท์ไปนำกะทิ มันกะทิแตกทั้งสามตัวก็บ่จัก
ครับ
อืม
เพราะว่าห้ากับสองเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับผมอืม
มันก็เป็นจังซั่น มันเป็นง่องงองง่องอันเลข
เป็นบางงอบางงอง
อืมเป็นมะง่องมะง่องเลขน้ำมนต์มันก็
<laughs> ครับ
มันก็ ตาหกมันก็เป็นเก้าเนาะ
ครับ
ครับ
ต้องตีไปจังซั่นเลขน้ำมนต์
อืม
มันก็ เขาเจ้าก็เรียนถ้าสามตัวหลายก็
อืมแม่นนะครับ
ซื้อแต่ห้าสองเจ็ดใช่ไหมปู่
เรียนนะ มีแต่หาสองเกียรติกันสองตัวเขาเจ้าก็ซื้อบ่ได้จังซั่น
อืม
อ่าแต่บ่ต้องเสียใจยังยังอีกยาว
ครับ
อืมยังอีกยาวอยู่
ง่ายอยู่บ่ทันได้เลี้ยวง่ายเนาะปู่
รุ่นปัดฝุ่นนี่มันเศร้าได้ปัดฝุ่นแล้วฝนตกแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> รุ่นปัดฝุ่น
ครับ
มันฝุ่นก็บ่ได้ปัดแล้วล่ะมันก็ ฝนตกแล้วมันเศร้ามีฝุ่นแล้ว
ครับพรุ่งนี้มีงานเหรอครับปู่
อืม มื้ออื่นก็มีงานเอ่อ สรงพระธาตุ งานสรงพระธาตุก็คือ
เป็นบุญประจำปีบ่ค่ะ
บุญประจำปีในตำบลนาบัว
อื
บุญประจำปี
ม
เพราะว่าเขาเจ้าก็สรงพระธาตุทุกปี
วัน วันนั้นปู่จะขอโชคด้วยไหมครับผมพรุ่งนี้
แต่บ่ขอบ่ขอโชคดอก
อืม ไม่ขอ
เดี๋ยวมันก็มีมาเองดอกโชค
อืม
โอ
เออ
อืมปู่เอาเลข
้
เออ
ของปู่
เอาเลขสูตรอย่างเดียวเลย
อ่า
เลขสูตรอย่างเดียว
เอาเลขสูตร เลขสูตรกับเลขฝันเลขน้ำมนต์บางที่เขาเจ้ามาเฮ็ดน้ำมนต์ก็ มีเลขน้ำมนต์แถมผม
โอ้พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
อืม อ่า
จะมีคนมาเฮ็ดน้ำมนต์
อืม
มื้อนี้
แต่บ่รู้จักละ
ปู่
มื้อนี้ได้ยินพาว่าสิปล่อยสูตร
มือ อืมปล่อย
ข้ามเสียง
ปล่อยสูตรข้ามเสียนคือเก่าเพราะว่า เอฟ ซี เขาเจ้าก็เรียกร้องมาหลายอยู่
ครับ
เออแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ยอมคือกัน
อืม
เออถึงมันพลาดเขาเจ้า ก็ได้วิ่งอยู่ก็มี
เข้าวิ่งใช่ไหมครับวันนี้
เขาวิ่งทั้งบนทั้งล่าง เอ่อผู้เข้าบนก็ได้สองต่อ คันเข้าล่างก็ได้สามต่อมาเนาะ
อืม
อืม
มันเป็นจังซั่น
อืม
ถือพันหนึ่งก็ได้
อืม
หนึ่งได้สามพัน คันเข้าบน
ครับ
คันเข้าล่างก็ได้สี่พันกับทุน เพิ่นอธิบายมาให้ฟังจังซั่นล่ะ
ครับ
อืม
โอ้อันนี้ไม่ไม่รู้เรื่องเลยครับ
<laughs> ขอ เออขอ <laughs> ซุ่มเลขวิ่งอ่า
ครับ
แต่ปู่ก็บ่เคยลิงเคยเรียนดอก มีแต่นั่งอยู่ซื่อๆนั่นล่ะ
<laughs> ไปวิ่งมันเหนื่อยนะปู่เนาะ
<laughs> มันเมีย
นี่จะวิ่งไปตามสูตรเนาะค่ะ
เออ วิ่งไปตามสูตรแล้วก็แล่นไปตามสูตรนั่นล่ะอืม
ครับ พรุ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานวันงานนะปู่
เออ พรุ่งนี้ก็เป็นมืองานมือ มือสงพระธาตุเพิ่นสิถวายกองน้ำ
อืม
อ่า ก็ คัน นั่นก็ได้บ่ได้ถ่ายถวายอันไฟเนาะ
ครับ
ครับ
ไฟก็ที่คงสิเป็นเลื่อนไปเข้าพรรษา
อืม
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 ไฟก็คงสิเลื่อนไปเข้าพรรษา
ครับ
ปู่ฝันต่องวดแล้วบ่คะ
บ่ฝันมันฝันยากแท้เด้นั่นน่ะจักเป็นหยัง
อืม
อืม
มันลำบากการฝันนี่ล่ะ <laughs> ผู้ฝันเก่งๆก็บ่มานอนเป็นหมู่นี่เนาะ
<laughs>
อืม
<laughs> อันนี้ลำบากหลายการฝันนี่จักมันเป็นอิหยังบ่อีหลีมันสิบ่ฝันนั่น
อืม
ค่ะ
น่ะ
คันฝันนี่เป๊ะเลย
การฝันก็มันก็เป๊ะอยู่คือว่าเราอ่าที่เข้ามามันฝันจั่งซั้นจั่งซี้เราก็ตีไปตามทำนองมันอ่าคือฝันงวดสุดท้ายก็คือเขาเจ้าเอาอาหารมามาถวาย
ครับ
อืมมันก็ไปตีเป็นเลขมันก็บ่แม่นเนาะคือเลขมันเข้าแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมมันก็เลยตีบ่ถูก
อืม
อืม
ตีบ่ถูกก็เอาใหม่อ่าขอโทษขออภัยที่หลวงปู่ฝันบ่คิ้ว <laughs>
<laughs>
อืม
เออก็เอาใหม่ขอให้ฝันฝันอีกที่หนึ่งอืมขอให้ฝันอีกเที่ยจะเป็นเลขน้ำมนต์ก็บ่พลาดเนาะเลขน้ำมนต์เฮ็ดหลวงปู่เฮ็ดเลขน้ำมนต์ยามใดบ่พลาดจักงวดดอก
ครับ
อืม
ครับ
บางที่ก็เข้าสามตัวสองตัวแป๊บซี่อย่ากวนอย่ากวนได้ยินบ่
เป็นหยังดอกปู่เรื่องแอดมิน
อืม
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 ก็คือว่าถ้าถ้าทำขันน้ำมนต์นี่ไม่เคยพลาดใช่ไหมครับปู่
อืม อืมบ่เคยพลาดจักงวดดอกให้เฮ็ดน้ำมนต์ก็ที่ส่งไปให้เบิ่งก็มันก็จั่งซั้นแหล้ว
อืม ครับ
ผู้ตีเป็นก็ได้อยู่ดอกว่าคันคันส่งไป
อืม
ผู้จับเป็น
สัญญาณบ่ค่อยดี
อืม
งวดนี้ปู่ต่องวดไว้แล้วเลขเศียรพระ
อืม
ปู่เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เฮ็ดไว้แล้ว
อ๋อตัวใดล่ะปู่
อืม
เดี๋ยวให้ทีมงานคัดลอกนะครับ
อืม
อ๋อ
มันเขียนนี่บ่
เลขเศียรพระ
แม่นบ่แม่นอยู่ดอก
วิ่งสามวิ่งหกวิ่งเก้าตัวปลายนี่จะเป็นวิ่งเนาะค่ะส่วนมาก
อืมตัวนี้เอ่อเป็นวิ่ง
ครับ
อืมวิ่งสามวิ่งหกวิ่งเก้าเด่นสองกับห้า
อืม
เราสามารถต่องวดได้เลยใช่ไหมครับปู่ ถ้าเลขออกปุ๊บเราต่อเลย
ว่าเลขออกปึ๊บก็เซาปิดวิทยุก็เปิดปากกาเขียนได้เลยล่ะ
โอ้
<laughs> บ่ต้องเอาอะไรมากมายื
อ ม
บ่ต้องไปพิธีรีตองอิหยัง
อืม
ครับ
ปู่จับคู่มาแล้วเนาะ
อืม จับคู่แล้ว
สองหนึ่งห้าหนึ่งสองห้าห้าแปดแปดหนึ่งสองแปด
อืม อืม เริ่มเขียน
จับคู่มาแล้วนะคะ แต่ว่าเอฟ
ครับ
ซี ไปจับเองก็ได้นะคะปู่
เดี๋ยวเราก็จะมาดูแนวทางตัวเลขของหลวงปู่กันนะครับผม
ตัวใดกับปู่
เขียนเชือกเชียงไม้ถือไว้
โอ้สองหนึ่งนี่บ่ค่ะ
สองหนึ่งกับห้าหนึ่ง
ตัวเน้นเหรอครับปู่
อืม
เน้นใน
งวดนี้
เน้นเน้นให้พร้อม
สูตร
สองหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม เน้นสองหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
โอ้
ค่ะ
งวดนี้เน้นให้แต่หัววันเลยนะปู่เนาะ
เออเอาตอนที่แรกเป็นละรถ
ครับปล่อยก่อนดังก่อนนะปู่
อืม ถอยก่อนดังก่อน
ก่อนดังก่อนนะคะ
ไม่สิเก่ามาพายอีกงวดนี้
หรือว่า เอฟ ซี ไปจับเอาก็ได้ มีสองมีห้ามีแปดมีหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับปู่บุญมีนะครับงวดเมื่อกี้เข้าแต่เลขวิ่ง
อืม อืม เข้าเขาจะเลขวิ่งอืม
ครับ แล้วก็มาเข้าเลขขันน้ำมนต์
เนี่ยกันน้ำมนต์
นะครับห้าสองเจ็ดนะครับ
ห้าสองเจ็ด
แต่เลขอ่าล็อกอะไรนะครับปู่อันนั้นหลุดใช่ไหมปู่
ล็อกล็อกเงินล้านหลุด
อืม
ล็อกเงินล้านหลุด
ครับ
อืมงวดก่อนล็อกเบิ่งมันก็เข้าอยู่ก็บ่เอาลงละงวดนี้ก็ได้
ครับเอา
อืมเอาเอา
เอาแต่ข้ามข้ามเสียนนี่แหละหลวงปู่เนาะ
เอาถ้าขามเขียนนี่แหละลง
ครับ
เพราะว่าล็อกเงินล้านบางที่มันก็รอดบางที่มันก็เข้าบางที่มันก็รอดไป
อืม
เพราะว่าเฮางวดก่อนมันเข้าทั้งสามตัวก็เลยเอาลงล่องเบิ่งมันก็เลยเป็นหลายตัวมัน
ครับ
มันบ่เอา
งวดงวดนี้ไม่เอาลงใช่ไหมครับปู่
มันบ่เอาลงมันหลายตัวโพด
ครับ
มันซุ่ม เอฟ ซี เอ่อสองห้าแปด
ครับเป็นแนวทางของหลวงปู่ชุด
โอ้
สอง
มีหนึ่ง
ต่องวดนะครับ
ห้าแปดหนึ่ง
แล้วบอกกู
มีหนึ่งพอ
เลขสี่ตัวเลย
เน้นก็คือสองหนึ่งห้าหนึ่ง
สี่ตัว
จับ
เออ
นะครับผม
สองห้าแปดหนึ่งไปจับคู่แล้วก็มีสี่เจ็ดศูนย์
อืม
แคปหน้าจอไว้นะครับของแนวทางของปู่บุญมีนะครับผม
ที่จดไว้เด้อค่ะ มีสองมีห้ามีแปดมีหนึ่งไปจับคู่เอา
อืม
แล้วก็
จับ
อืม
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์เลขเลข
งวด งวดประจำวันที่สิบหกนี้นะปู่เนาะ
วันที่สิบหกมิ